ครับสวัสดีครับผม TOON ศรีประจันช่อง TOON Channel นะฮะวันนี้ผมก็มีเวลาว่างมาพบกับท่านผอ.รุ่งศักดิ์ทิมใจทัศน์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผอ.กองช่างนะอบจ
ของพัฒนาชนบท
อ๋อครับ แล้วก็ท่านก็มีเวลาว่างท่านก็สะสมพระไว้เล็กน้อยนี่คือพระที่ท่านนำมาให้ดูเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาไล่เรียงกันส่วนใหญ่ได้เป็นพระกรุฮะบ้านกร่าง แล้วก็มีเกจิส่งสามชิ้นนะฮะ ก็เริ่มด้วยผอ.รุ่งศักดิ์เล่นพระมานานนะครับ
เอ่อ ก็ประมาณสามสิบปี
สามสิบปี
เล่นตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว
วัยรุ่นเลย
ก็พ่อเก็บไว้ให้ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มสะสมเอง
ครับ
เรื่อยมา
แล้ว ได้ข่าวว่ามีเยอะกว่านี้เนี่ยฮะหรือว่า
ก็พอมีครับแต่แต่ที่ที่เตรียมมาชุดนี้จริงๆเราไม่ได้เตรียมมาถ่ายทำในการนี้นะครับ
อ่า
ก็เตรียมไว้เพื่อจะมาเอาไปเข้าสตูดิโอ
อ๋อ
ชุดนี้คือชุดที่ยังไม่ได้ถ่ายครับผม
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมแนะนำเป็นองค์ๆไปเนาะพระนะครับ ก็ เอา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 เกจิก่อนกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
อันนี้งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมครับวัดน้อยครับ นี่นะฮะ แล้วก็
มีหลวงพ่อโหนงสององค์
อ่าอันนี้ก็มี หน้าค่ายฮะหลวงพ่อโหน่งฮะ ครับ อันนี้ก็หน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งครับ ครับหน้าค่าย แล้วก็มาอันนี้ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะฮะซุ้มกอลึกพิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็ อันนี้พิมพ์เล็กครับ กอพิมพ์เล็ก นะครับ อันนี้องค์ดำหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่าครับ ดำวัดหัวเข่า ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อดีครับออกปีสามศูนย์ครับ เขาเรียกอะไรว่านร้อยแปดใช่ไหม แล้วก็ทีนี้ก็มาเป็นพระกรุนะฮะ กรุก็ มี สามกุสี่กุนะฮะอันแรกเลยก็ ทำเสือพิมพ์ตุ๊กตาครับ หน้าตุ๊กตาพิมพ์เขาเรียกพิมพ์เล็กหน้าตุ๊กตาเนาะใช่ไหมครับพิมพ์เล็กหน้าตุ๊กตา แล้วอันนี้ก็ล่วงนั่งกุดงเชือกฮะสนิมแดงครับพักนี้ก็หาดูได้ยากเหมือนกันสนิมแดง แล้วก็อันนี้ก็ ขุนแผนแตงกวาพาซี่ครับ ที่เรียกแตงกวาเพราะตูดมันจะมนๆฮะแต่ถ้าเป็นรูปไข่ก็จะเรียกไข่พาซี่แต่ถ้าจะตัดอย่างนี้ก็เรียกแตงกวาพาซี่ครับกูเป็นรูป ครับ เสือประตู แล้วก็อันนี้ก็ขุนแผนครูวัดบ้านกร่างครับ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์หน้ายักษ์ครับ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวหน้าเทวดาครับ อันนี้หมดชุดไปรวมแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาต่อด้วยฐานนี้ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวหน้าเทวดาครับ อันนี้ คู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางครับ นี่ก็คู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางครับ นี่ก็คู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางครับ หน้ามงคลกลาง เสร็จแล้วก็อันนี้ คู่มงคลเล็กครับ เต็มคู่ครับ อันนี้พิมพ์เดี่ยวก้างปลาครับ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวหน้าฤาษีครับ คู่ตัดเดี่ยวหน้าฤาษี แล้วก็มา คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมครับ
ชุดหน้ากลมนี่ก่อน
ครับ อันนี้ก็คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมนะครับ นี่ก็พิมพ์คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมครับ พระชุดนี้เป็นพระแท้ดูง่ายๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมครับ อันนี้ตลับอะไรครับ ตลับทองเนาะ
เงินชุบทอง
เงินชุบทองครับ นี่ก็คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมนะครับ อันนี้พิมพ์คู่หน้ากลมครับ เต็มฟอร์มครับ ไม่ยังไม่ตัดครับ ก็มาถัดมาก็อันนี้เป็นพิมพ์คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์สองปางครับ พิมพ์นี้จะหายากนิดหนึ่งครับ อีกหน้าหนึ่งสมาธิอีกหน้ามาที่ใช้นะพิมพ์นี้ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์เสียนโตครับ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์เสียนโตครับ อันนี้คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์สิงโตครับ อันนี้พิมพ์คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์หน้าแก่ครับ ก็ท่านมี พระมาประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็
มีอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์
อ๋อ แหวนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ
นี่ครับคู่กายชายสุพรรณบุรี
ครับ อ่า คู่กายผมก็มีฮะ คู่กายชายสุพรรณ <laughs> แล้ว เมื่อเร็วๆนี้ได้ข่าวไว้ว่าว่าผอ.รุ่งไปรักษาตัวมาเกี่ยวกับ เอ่อ ขอพอจะเล่าเหตุการณ์อาการได้ไหมครับ ครับ
ได้ครับได้ครับเอ่อพอดีผมเป็นโชคไม่ดีนะโชคร้ายที่เป็นมะเร็งนะครับไปตรวจพบมะเร็ง
ครับ มะเร็ง มะเร็งอะไรเอ่ย
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ
อืม
นะครับ ก็ช่วงแรกๆเราก็คิดว่าเราเป็นไข้ธรรมดา
ครับ
นะครับอาการเริ่มต้นก็คือมีอาการไอ ไอต่อเนื่องเลยแบบไม่ไม่รู้สาเหตุก็คือไปหาหมอที่เก่งที่สุดในสุพรรณบุรีนะ
อืม ครับ
ก็ฉีดยาถึงหกเข็มก็ไม่ไม่ไม่ทุเลา นะครับแล้วก็อาการอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่พบบ่อยๆ คือคือทุกวันนะครับผมจะเช็คน้ำหนักของตัวเองทุกวัน
อืม
น้ำหนักลดลงนะครับน้ำหนักลดลงวันหนึ่งประมาณสองขีด
สองขีด
ห้าห้าวันหนึ่งกิโล
โอ้โห
น้ำหนักลงอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ มีเหงื่อออกตอนกลางคืน บริเวณท้ายทอยหมอนจะเปียกทุกวัน
ครับ
นะครับ
นอนห้องแอร์ด้วยนะ
นอนห้องแอร์ครับปรับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละ
อืมธรรมดาเหงื่อไม่น่าออก
เช้ามาเนี่ยหมอนเปียก ใช่ครับ
ใช่
เหงื่อจะออกบริเวณท้ายทอย นะครับน้ำหนักลดเหงื่อออก มีอาการไอ ทีนี้หลังจากพอเรามีอาการสามอย่างเนี่ย เราก็เข้าไปหาข้อมูลใน Google นะครับ
ครับ
Google ก็ พิมพ์สามอย่างนี้เข้าไปมันก็ขึ้นมาเลย ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
โอ
ขณะเดียวกั้นเราก็ <coughs> เข้าไปตรวจเช็คที่คลินิกหูคอจมูกของเจ้าพระยายมราช
ครับ
ที่สุพรรณบุรีทีนี้ระหว่างรอผลเราก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไปด้วย ปรากฏว่าเราเราเราก็พบข้อสังเกตว่าเราเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอาการมันใช่หมดเลย
อืม
หลังจากนั้นเข้าไปดูปุ๊บก็เขาบอกว่ามีไข้อ่อนๆเราก็เป็น
อืม
นะครับแล้วก็มีจุดจุดสีแดงๆบริเวณขา
อืม
ก็เป็น แล้วหลังจากนั้นสักอาทิตย์หนึ่งก็มีตุ่ม มีตุ่มก้อนขึ้นบริเวณที่คางนะครับบริเวณคอใต้คาง
ครับ
นะครับก็มันก็ตรงกับอาการที่เราสืบค้นมาว่าเป็นมะเร็ง
อืม
อ่าระหว่างนั้นเราก็รอผลจากเจ้าพระยายมราช
แล้ว ครับ
เจ้าพระยายมราชอ่าเรียกไปฟังผลปรากฏว่าผลออกมาเป็นเนกาทีฟก็คือตรวจตรวจไม่พบ
อืม
ตรวจไม่พบเชื้อ ทีนี้เราก็รู้สึกกังวลเพราะว่าอาการไอมันไม่ทุเลากลางคืนไม่สามารถนอนได้เลย
ครับ
นะครับทีนี้เราก็ ทนทนไม่ไหวก็ไปที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติเลย
อืมที่กรุงเทพ
นะครับก็ไป ขับไปตรวจเช็คปรากฏว่า พบ พบว่าเราเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจริงๆเป็นระยะที่สามครับ
ระยะ ระยะที่สาม
ระยะที่สามก็คือมีตุ่มก้อนขึ้นตามร่างกาย
อืม
ตอนที่ไปตรวจที่กรุงเทพเนี่ยมันขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว
ครับ
ก็คือขึ้นที่ที่เดิมก็โตขึ้นนะครับแล้วก็มีพบที่รักแร้ทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วก็บริเวณขาหนีบทั้งสองข้าง
อืม
ก็คือ ถ้าแบ่งร่างกายมนุษย์เป็นสี่ส่วนนะครับเอาลิ้นปี่เอากระบังลมเนี่ยเป็นเป็นจุดศูนย์กลาง ถ้าเกินกว่าสองส่วนคือซ้ายบนซ้ายล่างหรือซ้ายซ้ายขวาบนซ้ายขวาล่างอะไรเงี้ย
ครับ
คือถ้าถ้าอยู่อยู่ในหนึ่งหนึ่งช่องระยะหนึ่งสองช่องคือระยะสองถ้าสามหรือสี่เนี่ยเป็นระยะสามของผมเป็นสี่ช่องเลย ก็คือเป็นระยะที่สาม
ครับ
ถ้าระยะที่สี่ก็คืออ่าอันนี้จะสอบถามหมอมานะ
ครับ
คือถ้าระยะที่สี่ก็คือมัน อยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองด้วย แล้วก็ไปเกาะที่อวัยวะอื่น โดยเฉพาะที่สมองหรือไขสันหลัง
ครับ
ทีนี้ก็พอพอพบปุ๊บก็หมอก็นัดเลยว่าสัปดาห์หน้าเริ่มทำการรักษา ก็
คือ
หมอให้นัดว่าให้คีโมหกครั้ง
ครับ
นะครับ
คีโมหกครั้งนี้ให้ทุกเดือนหรือให้ยังไงอะไรยังไงครับ
ทีนี้ เอ่ อคีโมหกครั้งทุกสามสัปดาห์
สามเท่ากับโอ้สามสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง
ครับสามสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง
ครับแล้ว
ทีนี้พอเราให้ไปครั้งที่หนึ่ง ก็มีอาการข้างเคียง
ผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงจากการให้เคมี
ครับ
แต่ว่าผลการรักษาดีมากครับ
อืม
ครั้งแรกให้ไปนี่หยุดไอทันที นะครับ และตุ่มก้อนตามร่างกายก็หายไป
อืม
แล้วก็ น้ำหนักก็ยัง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 ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแต่ไม่ลง
น้ำหนักยังไม่ขึ้นเนี่ยแต่มันไม่ลง
อ่าครับ
แล้วก็อาการเหงื่อออกก็ยังยังเหมือนเดิม
อืมครับ
นะครับ แล้วก็พวกพวกจุดแดงๆตามตามตามขาก็ยุบลง
ครับ
นะครับอพอครั้งที่สองเนี่ยไปให้อีก ก็อาการเราก็ดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
แต่แต่ว่าเรื่องของผลข้างเคียง เรื่องของการรับรู้รสชาติอาหาร ไม่ไม่ดีนะครับไม่ไม่กินกินข้าวไม่ได้พูดง่ายนะครับ
อืม ไม่ ประสาทความสัมผัสอ๋อครับกินข้าวไม่ได้
พอดีช่วงนั้นก็ติดต่อกับเพื่อน ที่เรียนด้วยกันสมัยเรียนปวชนะครับก็ก็ก็คุยกันปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งทักขึ้นมาว่า
อืมครับ
ถ้าใครมีญาติพี่น้องที่เป็นมะเร็ง
อืม
นะครับ เขามีตัวช่วย
ครับ
นะครับ ก็ให้เป็นวิทยาทานก็คือผมก็เลยโทรไปเลยบอกว่าผมเป็นเอง
อ่า ครับ
นะครับเขาก็แนะนำเรื่องของการใช้น้ำมันกัญชา
น้ำมันกัญชา
น้ำมันกัญชานะครับ
น้ำมันกัญชาครับเขาแนะนำว่า
ครับ แนะนำว่า ตัวนี้สามารถช่วยช่วยเหลือผู้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งได้
อือฮึ
นะครับ
ครับแล้วผอรุ่งใช้ยังไงอะไรครับ
ผมผม ทีนี้ผมก็เริ่มเข้าไปศึกษาศึกษาว่าน้ำมันกัญชามันดีอย่างไร นะครับก็มีกลุ่มใน Facebook มากมายนะครับที่ที่
ครับ
เป็นเพจเกี่ยวกับแนะนำเรื่องของการใช้น้ำมันกัญชา
ฮะเขาเขาแนะนำว่า
แนะนำ แนะนำว่าบางบางเพจก็บอกว่ามันสามารถรักษาได้เลย นะครับบางบางเพจก็บอกว่า
เออ
มันช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืมครับ
ทีนี้ผมก็ยังไม่กล้าใช้นะครับเพื่อนเอามาให้ขวดหนึ่ง
อืม
นะครับบอกว่าเป็นเป็น ของที่นำเข้าจากประเทศลาว
ครับ
นะครับก็คือกลุ่มของแม่มดกัญชา
อืม
นะครับก็ก็คือคือ
กลุ่มชื่อกลุ่มอะไรนะ
เขาเรียกกลุ่มแม่มดกัญชา
กลุ่มแม่มดกัญชา
แม่มดกัญชา
อ๋ออ่ะ
ซึ่งซึ่งประเทศไทยเราเราตอนนั้นยังทำไม่ได้
ครับ
แต่ว่าประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาทำมานานมากแล้ว
ทำได้ ครับครับ
นะครับก็เลยได้ได้มาหนึ่งขวดแต่ก็ยังไม่กล้าใช้จนกระทั่งไปให้คีโมครั้งครั้งที่สองแล้วนะ
ครับครั้งที่สอง
ครั้งที่ครั้งที่สองผมผมถามหมอ ว่าผมจะใช้สมุนไพรได้หรือไม่ควบคู่กับการให้คีโม
ครับ
ทีนี้หมอก็แนะนำว่าไอ้พวกยาต้มยาหม้ออะไรเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย
อืม
ห้ามใช้เพราะว่าพวกนี้มันจะสวนทางกับคีโม นะฮะเราก็เชื่อหมอเพราะว่าผลการรักษาเราค่อนข้างดี
ครับ ครับใช่ค่อนข้างดี
ออกมาดี นะครับก็ผลผลการรักษามันเป็นที่น่าพอใจ
อืม
เราก็เลยเชื่อหมอ แล้วก็ ถาม ผมก็เลยถามเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับน้ำมันกัญชาเนี่ย ถามหมอว่าสามารถใช้ได้หรือไม่
อ่าฮะ
หมอก็บอกว่าโอเค ในส่วนน้ำมันกัญชาเนี่ยหมอก็ศึกษาเหมือนกัน
เออครับ
นะครับหมอก็หมอก็ศึกษาเหมือนกันแต่หมอก็ บอกว่า อ่าอย่าไปเชื่อมากเรื่องของผลการรักษา
อืม
หน้าที่และกับรักษานะให้เป็นหน้าที่ของหมอนะครับคุณดูแลตัวเองดีกว่า
ครับ อืม
ทีนี้น้ำมันกัญชาเนี่ยที่ที่ผมศึกษาแล้วก็ถูกใจนะครับถูกใจว่ามันมันมันน่าจะดีเหมาะสมกับเรา ก็คือเรื่องของช่วยในการนอนหลับ
ครับ
กินได้ถ่ายสะดวก
อ่าฮะ
นะครับ อร่อยไม่อร่อยก็กินได้
ออกเคลิ้มเคลิ้มแน่กัญชาเคลิ้มแน่
เคิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายความวิตกกังวลหรือว่าอารมณ์ที่มันแปรปรวน
ครับ
เนื่องจากการรับคีโมเข้าไป
ใช่ครับพวกนี้มีผลข้างเคียงอยู่แล้วครับ
ไอ้พวกนี้ ใช่หนึ่งผลข้างเคียงสองเรื่องของไอ้ความวิตกกังวลของเราเองนี่แหละ
อืม
เป็นโรคร้ายขนาดนี้
นอนไม่ค่อยหลับ
ถ้าใครบอกไม่กังวลไม่ผมไม่เชื่อครับไม่จริงแน่นอนเพราะเจอกับตัวเอง
ครับ อืม
ทีนี้หลังจากหมออนุญาตให้ใช้ได้
ครับ
ผมก็เลย เริ่มใช้
ใช้แบบ
หยดใต้ลิ้นครับเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำมัน
หยดใต้ลิ้นก่อนนอนหรือว่ายังไงอะไรฮะ
หยดใต้ลิ้นก่อนนอนครับ
อ๋อ
ก่อนนอนหนึ่งหยด
หนึ่งหยดแล้ว
หนึ่งหยดก่อนนอนวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น
วันแรกเป็นไงบ้างครับ
วันแรกก็ปรากฏว่า ผม ผมให้แบบไวไปนิดนึง
อ่าฮะ
คือหยดตั้งแต่สี่โมงเย็น
โอ้
ปรากฏว่า ยังไม่ทันมืดเมา
เมา
<laughs> เมาก่อน
ครับ
เออทีนี้อาการเมาก็คือมึนเคลิ้มแต่ว่าไม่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 ใช่มีอาการหัวเราะขำอะไรเหมือนเหมือนที่เคยได้ยินมาว่าเมากัญชาแล้วจะขำอะไรไม่มี
อืม อ่าฮะครับ อ่า ผมเคยเคยมาบอกกัญชาเนี่ยเห็นหลุมเท่านี้จริงไหมหลุมเท่านี้ในขนาดนี้เลยนะไม่กล้าข้ามถนนอะไรเงี้ย
อ่าอันนั้นอันนั้นจริง อันนั้นจริงครับ ครับใช่ครับเห็นอะไร เอ่อตอนค่ำๆนะเห็นทุ่งนาเนี่ย
ครับ
หญ้ามันพลิ้วไหวเหมือนทะเลครับ
ฮะ
ไม่กล้าเดินออกไปหน้าบ้าน <laughs> กลัวตกทะเล <laughs> แต่ไม่อาการขำไม่มี
อ่าไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่มี
แล้วนอนหลับไหมฮะ
แล้วแล้วมันหลับลึกขึ้นครับ
อ๋อพอหลับลุกขึ้นก็สบายจะไม่ต้องกังวล
ผม สบายครับไม่ไม่ต้องกังวล
อืมครับ
แล้วเช้ามาก็สบายผ่องใส
ดีขึ้น
นะครับดีขึ้น
อย่างทันตาเห็นเลย
ก็ก็ดีขึ้นอ่ะดีดีขึ้นเพราะว่าปกติเรานอนไม่ค่อยหลับเช้ามามันก็จะมึนๆหัวเนี่ยแต่ตอนนี้มันก็สบาย
อือฮะแล้ว ใช้ไปเยอะไหมฮะ
ก็ตั้งแต่เริ่มถึงหายเนี่ยผมใช้ไปขวดกว่าๆเอง
ขวดกว่าๆโอ้แล้วให้คีโมกี่ครั้งฮะ
ใช่ครับ ให้คีโมเอ่อ ให้คีโมทั้งหมดหกครั้งนะแต่ทีนี้
ครับ
หลังจากที่ผมผมใช้น้ำมันกัญชาแล้วเนี่ย น้ำหนักผมก็ขึ้น คือคือพอพอเรากินกินข้าวได้นอนหลับปุ๊บเนี่ยน้ำหนักก็มานะครับ
อืม ครับ
ภายในเดือนเดียวผมก็น้ำหนักผมก็ขึ้นมาเกือบครึ่งแล้ว
ปกติ อืม
จากเดิมที่ก่อนรักษาเนี่ยผมค่อนข้างอ้วนนะค่อนข้างอ้วนคือน้ำหนักประมาณแปดสิบแปดสิบสาม
ครับ ใช่ฮะจำได้แปดแปดสิบกว่า
นะแปดสิบสาม เอ่อ
แล้วหลังจากป่วยไปแล้วเหลือเท่าไหร่
พอป่วยปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะเริ่มให้คีโมครั้งแรกนะครับผมน้ำหนักผมเหลือเอ่อหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดสิบห้าโลสิบหกโลโอ้โหลด
ครับ ครับเกือบเกือบเกือบ
ลดความอ้วนดีเลยนะเนี่ย
นะครับทีนี้ว่าพอพอเราให้ไปครั้ง
ครับ
ประมาณหนึ่งรอบของการให้คีโมก็คือสามสัปดาห์น้ำหนักขึ้นจากหกสิบแปดขึ้นมาเจ็ดสิบต้นๆนะครับตอนเนี้ยตอนปัจจุบันเนี้ยผมผมคงน้ำหนักไว้ที่เจ็ดสิบสอง
ครับ อืมครับ
นะครับก็คือกินน้อยลงแล้ว
แล้วเราไปตรวจครั้งที่เท่าไหร่ที่ว่า
ที่ไปตรวจคือการไปให้คีโมครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่หมอหมอก็สั่งให้ไปเช็คร่างกาย
ครับ
นะครับไปตรวจเลือดตรวจ ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งตัวเลยก็คือช่องท้องตอนล่างตอนบนแล้วก็ที่คอนะครับก็ปรากฏว่าไม่ไม่พบเชื้อแล้ว
ครับ
ครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่
ไม่พบเชื้อ ครั้งที่สี่เท่ากับฉายฉายฉายคีโมไปแค่สามครั้ง
ให้คีให้คีโมสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่ครั้งนะครับแล้วก็
เราต้องตรวจก่อนให้ครั้งที่สี่หรือว่ายังไงครับตรวจ
ก็คือพอพอให้ครั้งที่สี่แล้วไปตรวจ ก็ตรวจก็ตรวจวันนั้นเลย
อ๋อ ครับ
นะครับไปตรวจวันนั้นเลยแล้วก็ครั้งที่ห้าไปฟังผล ครั้งที่ห้าไปฟังผลปรากฏว่าครั้งที่ห้าเนี่ย ก่อนก่อนที่ให้คีโมนะไปฟังผลก่อนไปพบพบหมอหมอบอกว่าไม่มีเชื้อแล้ว
อื
แสดงว่าผมผมหายตั้งแต่ครั้งที่สามหรือสี่อะไรประมาณนี้นะครับ
ม อ๋อแล้วก็ครั้งที่ห้านี่เขาเขาให้ไหม
ครั้งที่ห้าหมอหมอก็บอกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณต้องให้ครบ หกครั้งตามโปรแกรม
หกครั้ง
นะครับผมก็เลยให้ครั้งที่ห้าครั้งที่หก
อืม อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หมด
หมด
ครบเรียบร้อยแล้วครับครบไปเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคม
ครบหมดแล้ว แล้วยังต้องใช้น้ำมันกัญชาอยู่ไหมครับหรือ
น้ำมันผมก็ยังใช้อยู่ นะครับยังยังยังใช้อยู่
อ๋อครับ แล้วเขานัดอีกเมื่อไหร่ไปตรวจอีกไหมครับว่า
นั้นนั่นตรวจอีกครั้งก็คือเดือนกรกฎาคมเลย
อืม
ประมาณ สามสี่ เดือน
ครับ อันนี้คือ น้ำมันกัญชาทำให้ หลับสบาย
ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น
อืมครับอันนี้คือคำสัมภาษณ์ของผอ.รุ่งศักดิ์นะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากมาฟังนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านครัวต้นข้าวนะฮะตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะอำเภอ
อ่าหมู่หมู่หมู่ห้าไผ่ขวาง
อำเภอเมือง หมู่ห้าตำบลไผ่ขวาง
ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองอยู่ใกล้โรงเรียน
จังหวัดสุพรรณบุรี
ใกล้โรงเรียนกาญจนาภิเษก
ครับพี่ลุงเปิดร้านนี้กี่ปีแล้วครับ
เปิดตั้งแต่ปี ห้าห้า
ปีห้าห้านี่หกสอง
ตอนนี้ตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีปีนี้
ครับผม
มีอาหารอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
อาหารที่แนะนำของครัวต้นข้าวเราก็มีอาหารบ้านๆนะ มีปลาช่อนเผาไก่อบฟาง
อืม ครับ
ต้มยำปลาม้าผัดฉ่าปลาคังพวกนี้นะครับคืออาหารพื้นบ้านเรา
อืม ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีแนะนำอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาทับทิมทอดน้ำปลา
ปลาทับทิมทอดน้ำปลา
ครับซึ่งเป็นเป็นเมนูซึ่ง
ครับ
คุณหลีดเขาแนะนำ
อืม
เคยไปออกรายการอร่อยเลิศกับคุณหลีด
ครับ
นะครับแล้วก็
อร่อยเลิศกับคุณหลีด
ครับ
อืม
แล้วก็มีพวกช่อง ไทยรัฐทีวีก็มามาถ่ายทำตลอดกินตลอดเที่ยวพวกนี้ก็มา
ครับ ครับ
แล้วก็ มุมพิลึกของเดลินิวส์เขาเคยเอาไปลง
อืม
นะครับและล่าสุดเมื่อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับได้รับเชิญจาก Workpoint นะครับ Workpoint ให้ไปออกรายการคุณพระช่วย
เออ
ก็คือในในตอนฝรั่งเรียนไทยนะครับก็คือเอาไก่อบฟางไก่ไทยอบฟางไปออกรายการ
เอาเอา ไปอบในรายการหรืออบจากบ้านป่ะ
ก็คือของเราเนี่ยออกจากบ้านไป
อ่ะฮะ
นะครับแล้วก็ไปไปสอนให้ฝรั่งทำ
อ๋อ
ก็คือให้ฝรั่งเนี่ยดูวิดีทัศน์ด้วยแล้วก็อ่าตอนตอนที่แบบ หมักไก่เนี่ย ทำกันสดๆในสตูดิโอ
อื
นะครับแล้วก็ให้ฝรั่งเขาไปเผาด้านหลังสตูดิโอ
ม ครับ
ออกมาก็ก็อย่างอย่างอย่างที่ดูอะ
น่ากินไหม อ่าครับ
ฝรั่งทำก็ออกมาเป็นถ่านเลย <laughs> นะครับ
<laughs> ครับเอาพวกนี้ต้องใช้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วย
สอน ใช้ใช้ความชำนาญสูงมากครับสูงมากเพราะว่ามันพอมันเข้าไปอยู่ในปี๊บแล้วเนี่ยเราไม่เห็นมันหรอก
ใช่ครับ ครับ
ไม่เหมือนอยู่ในเตาอบใช่ไหมเรามองได้
ใช่แต่เตาอบมันมันมีกระจก
ได้เรามันเป็นกระจกเรามองได้ว่ามัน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 สุกมันมันพอหรือยัง
อ่า ครับ
บางทีเราตั้งไฟยังไงก็แล้วแต่
ก่อน ก่อนผมเคยเผานะใช้กระสอบป่านหนึ่งลูก
ครับ อ่า
นะ
นั่นนั่นนั่นคือนั่นคือเทคนิคโบราณ
ก็ ใช่กระสอบป่านหนึ่งลูกไม่ได้ไหว
นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับกระสอบฟางก็ไม่ใช้แล้วครับ
ครับ
ก็ใช้บิ๊กแบ็กแล้ว <laughs> โรงสีใช้บิ๊กแบ็กหมดแล้วก็ไม่มีแล้วครับ
ครับ ก็นี่คือเมนูที่ พี่ลุงเขาแนะนำนะครับ
ครับ
เอ่อ ถ้าใครผ่านมาอย่าลืมนะครับตรงนี้ตั้งอยู่หมู่ห้า
หมู่ห้าไผ่ขวาง
ตำบลไผ่ขวางเข้า Google พิมพ์เจอเลยครับครัวต้นข้าว
โคต้นข้าวสุพรรณบุรีเนี่ย
ครับขึ้นเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเราพิมพ์เฉพาะโคต้นข้าวบางทีมันจะไปขึ้นโคต้นข้าวบางแสนบ้างแล้วที่อื่นบ้าง
อืมครัวต้นข้าวสุพรรณบุรีขึ้นแน่นอนเข้า
ใช่ครับ
Google ขึ้นแน่นอนครับครับฝากอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กด ช่อง TOON Channel นะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้าครับ